สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศงานเทศกาลโคมแสนดวงที่วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนค่ะ งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ งานเทศกาลโคมแสนดวงนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานประเพณีลอยกระทง หรือประเพณียี่เป็ง เป็นประเพณีที่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน โคมล้านนาหลายหลากสี เป็นฝีมือของชาวบ้านในจังหวัดลำพูน ทั้งแม่บ้าน ผู้สูงอายุ และคนรุ่นใหม่ที่ว่างงาน ดังนั้นโคมที่ได้ถวายนอกจากได้ความสวยงามแล้ว ยังได้ถวายบูชา และได้ถวายสักการะ รวมทั้งได้ส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้าน ได้มีรายได้ในช่วงเทศกาลด้วยค่ะ ภายหลังจากเสร็จกิจกรรม โคมเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ประดับตกแต่งสถานที่ต่างๆ เพื่อความสวยงาม แฝงถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมที่ยังคงมีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทั้งเรื่องความเชื่อ ความศรัทธา และขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีที่ดีงาม ช่วงเทศกาลนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านมาถวายโคมเพื่อพุทธบูชา เพื่อแสงประทีปจากโคมจะช่วยส่องสว่างให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ